สวัสดีครับ ช่างตำนานครับ วันนี้เอางานตัว <coughs> ยกยิงหน้าไม้ครับ ก็เป็นลูกค้าที่ เป็นพรรคพวกกันนี่แหละครับ สั่งเข้ามาครับ นี่กำลังขึ้นงานนะครับ รอนิดนึงครับ ก็ ช่างจะยึด ทำงาน ตามคิวนะครับ ก็รอนิดนึงครับ ตรงนี้ ยัง ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยว ช่างจะใช้แท่น กัด ปาดหน้าข้างบนนี้ให้มันตรงครับ แล้วก็ปรับฉากไม้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวช่างมีเวลาจะ ลงคลิปสอน และเทคนิคในการทำพันท้ายให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ สำหรับท่านที่เป็นแล้วก็ แล้วไปครับ เป็นการแบ่งปัน ความรู้กันครับ หรือว่า ผม ทำแตกต่างจากท่านก็ เม้นลง บอกเทคนิคผมได้ครับ ในเม้นด้านล่างนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นราง 120 ครับ แต่ว่า ช่างจะทำเผื่อไว้เป็น 140 นะครับ เผื่อ ปล่อยหน้า 40 เขาสั่งชัก 75 ครับ 75 ไกเซฟครับ จะทิ้งหน้าไว้หมดเลยครับ ทิ้งปลายไว้ ถ้าลูกค้าอยากได้ขนาดไหน สั้นยาวแค่ไหนก็ตัดเอาเลยครับ จะทำเผื่อไว้ให้ พอดี ลูกค้าคนนี้เขาจะเอาไปไว้ยิง ปลาสวายครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ